วัสดีครับ ผมกูจ้าอีก
สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องวันนี้อยู่กับเบาปอกับสาวหนุ่มนึกเกาค่ะพี่น้องค่ะ มือนี่รอบเด็กค่ะพี่น้องพามาเบิงเบาเป่าเฮ็ดอีหยังนี่
จัก
เอา
ทักกันขาดกันเบี้ยวเขาหน่อยล่ะก็ยังว่าจะถามอาจารย์ต้วนมันสิเฮ็ดผ้าเฮ็ดจังได
อืม อาจารย์ตวนก็อยู่นี่เนาะพี่น้องค่ะ ผู้พาเฮ็ดเนาะอืมผู้เพิ่นมีปืนก้อนหมู <laughs> เบาเป่าบึงมีค่ะพี่น้องค่ะ
ยาวปานนี้นั่นล่ะ
นี่บ่ได้เสียกไหมน่ะ ฮะ
อันไหน
เสียกไหมบ่นี่ใส่คือว่าซื้อเสียกไหมแบบใด
เสีย นี่เราเสียกไหมเนี่ย
สีดำนี่บ่
สีดำก็สีเขียวเส้นละร้อย
ฮะ
เส้นละร้อย
คือบอกเขาว่าหาซิปค่ะนะอีหลีจะบอกเขาว่าหาซิปจะหลงตีจะตัวหลงสนตีพอ
ข่อยบอกเจ้าตะเหิงเลยว่าหาทิพย์ก็คือว่าร้อยหนึ่ง
โอ้ย ตวนเอ่ยจะบอกให้ฟังพอมาหอดปุ๊บได้ปลาท้ายคลิปแล้วแม่นบ่บานี่ เขาซื้อยางใหม่เด้อเตงเขาไม่เออเตงเขามีอะไรจะบอกอะไรก็ได้วางสิเนาะเขาซื้อยางใหม่ห้าสิบบาทปะนะ
วาย
เออเจ้าหลงสนจะคว้าไอ้ปอนคอยบันทึก
แล้วคนจะคว้าว่าขี่ยังจะติมาบอกของที่คอยว่าร้อยดึงกับว่าหาทิพย์จังไหนเป็นบ้าซะบ่
เบา เบามวนมวนๆเนื้อสิมานั่นมานี่เด้อ
นั่นเห็นว่า แต่งเรียงอีกแล้วผู้หนึงว่าหาว่าหันร้อยหนึงว่าหาทิพย์พะนะ
บ่ได้แต่ง นายเห็นว่าผู้หนึ่งมาหายังมาอยู่
อืมเดี๋ยวอีก
หาสิบอีหลีเอามันบอกว่ามันซื้อ
สิจดถามบ่ทันได้ว่าจักเทียเด้อหาทิพย์นี่
หาสิบอีหลีจะบอกคอยคอยแล้วถาม้ว่าซื้อน้ำไผ่ซื้อน้ำพะแย่นั่นแล้วมาอันขายแล้วมายิงป่าแล้วก็มาขายพวก
โอ ไม่ว่าพ่อใหญ่นั่นจักเทียซื้อน้ำพ่อใหญ่บางสิ
นั่นละ
ว่าร้อยหนึ่งว่าอัน
หาสิบจะบอกคอย
โอ้
หืม
หูนี่เนาะ
เจ้าอะล่ะ เจ้าตัวลงเจ้าตัวร้ายเจ้าลงสน
โอ้ เสียใจจ้าจ้า
ยาวเลยเนาะ
อืม
อืมได้พามาชมกันตอนมัดเสือกค่ะพี่น้องค่ะ
มัดตัวเป็นเด้อค่ะ
มันก็เป็นด้วยค่ะ อันผู้นี้เป็นหยังก่อนฮะหวังหยังก่อน
ลองเสา
หวังเสาหวังเสาหมาหั่น <laughs> หวังเสากับหมาหั่นนี่ผู้เดียวกันบ่ฮะ
อะไร
หวังเสากับหมาหั่นนี่ผู้เดียวกันบ่
บ่รู้
วังเสามาหั่นคนละคนต้องมันมีสอถามคนต้องถามใครฟง
บ่ลูกน้องของท่านเปานะบ่
จันเจ้าหวังเสามาหั่นท่านเป่าตอนนี้ในศาลนั่นถามคอยผู้ไปนี่มันฤดูนี่
อืม จังน่าจะเคยใส่ดอกแค่ออนอยู่หน้าผาก
ผมว่าที่เอามีดจามมาจากบาทนี่หรอก
เอาบ่หัวจัดให้
มามาหาเฮ็ดตัว
มันอยู่บ่ละอาจารย์
ใส่อยู่เนาะ
ฮะ
อยู่มันสิไปไสเนาะ
แม่นบ่
นะคะ
กูจะพยายามดัง
ท่านผู้ชม
มันจะไปไหนรอด
โอ้ คักคัก
กูจะไปยามดัง
ขาดอีก ขาดหมาหั่นตัวนี้แม่นบ่หมาหั่นช่วงนี้ทั้งเวียกอยู่ช่วงนี้ <laughs> บ่ได้ออกล่าน้ำหมู่จักเที่ย
อยากได้เมียเลย
ฮะอยากได้เมียไหนบักเคียกไหนอยากได้เมียน่ะ
เออ
โอ้แม่นสับปะตวน
อืม
เค้กเขาเว้าพื้นโตเบิดแล้วเด้อมาฟังเอาเด้อนี่
แต่ละวันนี่
โอ้หมานบ่เนาะนี่เนาะมันสิหมานบ่ล่ะนี่
โอ้ใส่หนีบไว้เอานี่
โอ้ย
นี่นี่นี่ค่อยจะเหรอค่อยจะไหนวะเดี๋ยวนี่สินี่สิเด้อ
อืมที่มาเสียกนะ <laughs> ผมก็ขึ้นนิ้วตีนหมานบ่เนาะกูว่านี่จะหมานหรือเปล่าเนี่ย หรือบอกว่าปืนไม่ตาแล้ววาจั่งสิบ่
โอ้ยบอกไม่อยู่นี่ล่ะ
วะ
นี่ไหนวะนี่สิเป็นไง
อืม
นุ่งลงมา
ตายแล้ว หลงสุนแล้วครับผม อันนี้บ่าวตวนเนาะพี่น้อง
อ้าวนี่เป็นวะ
เพิ่นประสบการณ์เพิ่นน่าสิได้ปลาเป็นสิบสิบโลแล้วล่ะค่ะ <laughs> เพิ่นปลาตลาดเด้บ่าวเปานี่ก็สิได้ประมาณสามโล แม่นบ่
โอ้ดูถูกคนดีวะสองปีสองปีป่าสิบโล
สองปีแล้วตีเดี๋ยวนี้ปานนั่นเหรอตี
วาย
ปื๊ด
ตั้งแต่บอกเก่าเอา
เพราะว่าปีหนึ่งมันมันแจ้งเตือนในอัน
จังไหนนี่มันจังไหนนี่
แจ้งเตือนในอันนี้เอื่อยอยู่ว่าปีหนึ่งไอ้ปออยากได้ปืน
ฮะ เฮ้ย นี่ไหม
พี่กายดิบ่แม่นติโดยวนี้ตวน
อืมเอาก็
จังที่
อืมบ่าวเปา
นี่บ่
ใช่ละ
สองปีนี่ล่ะคันแม่นนั่นปีหนึ่งบ่แม่นติวะ
นี่แม่นเลยนี่มันออกบ่ครับ
มัน ก็สิเหยียบสองแต่ขั้นขั้นนั่นเนี่ยเขาซื้อเขาซื้ออันช่วงฝนสิล่ะเพราะว่าแล้วไปไปอั่นไปเอาอันป่าพร้อม
เออ
จังไหน
ซื้อมานี่มานเลยแม่นบ่
ครับ
โอ้เฮ้ย
อุมาศูนย์นะ <laughs> เฮ็ดจั่งไหน
เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเฝ้า
อืมเอาเจ้าของเฮ็ดนึงว่าสิคือ
เอางงงงงวยอืมเอา
มันก็บ่ยอมลงจากอูพร้อมนะ
บ่าวตวนพี่น้องบ่าวตวนว่าสิเฮ็ดช่องยิงป่าอยู่ มื้อใดเราสิเฮ็ดบ่เดี๋ยวสิฝากช่องให้
ต่วนคนยิงปลา
สิเฮ็ดมื้อใดก็ว่าน่ะ ฮะ
ข้อย
สิเฮ็ดช่องมื้อใด
เออไปดูพุ่นละ
ไปซื้อโกโปรสิบเอ็ด
บัดนี้สิบ่ได้ไปหาอันนั้นบ่อิหยังก่อหือผู้เพิ่นยิงดีๆนะอยู่อั่นนี่นะ
บ่จำเป็นซื้อเรือเจ้าของ
วู้ย
โอ้
เอาแบบนั้นเลย เอาฝนตก พี่น้องคะซ้ำนี่แหละค่ะฝนตกแล้วไปหาเก็บของเก็บของกันค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะพี่น้องคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสำหรับคลิปนี้
พี่เกออก
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
มันต้องสอง.